สวัสดีครับพบกับรายการล้อขั้นเทพนะครับผมรายการที่จะเอาเรื่องล้อเล่นมาทำให้เป็นเรื่องฮาและเอาเรื่องฮามาทำให้เป็นเรื่องตลกกับล้อขั้นเทพนะครับวันนี้เรามาล้อเลียนเกมนะครับก็จะได้ผู้เชี่ยวชาญด้านเกมเนี่ยมาให้คำปรึกษาของเรานะครับขอต้อนรับกับ Steve Family ครับผมครับ
ครับ
ผมอ่ะก็อยากจะถาม Steve Family นะครับว่านิยามนิยามของเกมเนี่ยคือยังไงครับ
ครับ คือเกมครับ
เกมคือผู้ชายที่ชอบผู้ชายครับ
ไม่ใช่นั่นเกย์
เอาเหรออ๋อเกมก็คือเป็นสื่อมีเดียหนึ่งที่สร้างความบันเทิงเออ
ครับเออ ใช่ บันเทิงเกมมันก็ได้หลายรูปแบบอะนะครับเป็นสื่อสื่อความรุนแรงก็ได้
ครับ
ระบายอารมณ์ก็ยังได้เลยนะครับมันทำให้ทุกอย่างครับเกมมันมีหลายอย่างอะบางทีแบบเราไม่รู้เลยว่าเกมมันมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แต่จริงๆคือ
มันเป็นอะไรที่กว้างมาก
เล่นเล่นเล่นสนุกเล่นเล่นได้เพื่อนใหม่นะครับเล่นได้สังคมอะไรใหม่เยอะแยะที่แบบ
ถ้าพี่พูดก็คือมันเป็นสื่อบันเทิงอย่างหนึ่งแล้วกันอ่า
ใช่
อ่ะงั้นเราไปดูกันเลยนะครับว่าเกมที่เราจะมาล้อเลียนมันจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยครับผม
ใช่ ดูเลยครับ
เฮ้ย วันนี้เอลลี่กับคุณหมอ มาเล่นที่สวนนี่หว่าเราต้องไปดักรอแล้ว รอก่อนนะ
คุณหมอ วันนี้อากาศแจ่มใสดีนะคะ
แจ่มใสบ้าอะไรล่ะ ร้อนจะตายอยู่แล้ว ถ้าผมไม่เป็นหมอนะผมแก้ผ้านอนดิ้นสิ้นปัญญาอยู่แถวนี้แล้วนี่เอลลิ คนไข้รายนั้นเป็นไงบ้างที่ผมผ่าตัดแล้วลืมกรรไกรไว้ในท้อง
อ๋อเขาปัสสาวะออกมาแล้วค่ะ
อืมปัสสาวะแล้วนี่ทานอะไรมาหรือยัง
เอ้า ก็ไปทานพร้อมกันมาเมื่อกี้จำไม่ได้เหรอคะคุณหมอ
เอาเหรอ
อืม
ลืมไปเมื่อวานนะ มีคนไข้รายหนึ่ง แก่มากขี้แตกกลางโรงพยาบาล
แล้วใครเป็นคนเช็ดหรอ
เอาก็คุณไงลืมเหรอ
ใช่ ฉันตลอด
อ้าวลิเมื่อวานยังไม่เก็บเหรอ
ก็ เอ่อ ก็ประมาณนั้นอะก็ใช้คนอื่นทำ
ใช่ อันที่จริงก็ผมนั่นแหละ
ใช่ ใช่คุณหมอค่ะ
เอ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยเราแอบดูคนที่เราชอบอยู่เว้ย
โอ้
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะ
อย่าเลย
เขาไม่สมกับนายหรอกเขานี่เป็นเป็นพยาบาลก็ไม่ได้เป็นหมอก็ไม่ได้เป็นครูก็ไม่ได้
เป็นไรวะเพื่อน
เป็นได้อย่างเดียว
เป็นไร
เป็นของเรา หน้าตาอย่างไรนี่ไม่เข้ากับเขาหรอกดูหมวกสิมึงใส่หมวกอะไรมาเนี่ย
อะไรเนี่ย
ดูผ้ามึงคิดว่ามึงเป็นซูเปอร์แมนเหรอโอ้โหรองเท้าบูทมึงคิดว่ามึงเป็นโทนี่สตาร์กเหรอ
ไอรอนแมน
มึงจะไปแสดงไอรอนแมนห้าไง
ทำไมเราด่าไม่เจ็บเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ ไปเถอะกลับบ้าน
เฮ้ย
รีบกลับเดี๋ยว
ใช่
ไปดูโน้ตอุดม
ใช่
หูกระจงควรปลูกห่างจากตัวบ้าน
หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
มึงว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ
ผมว่าอะไรนะ
เป็นนักหนาวะ
อย่าเล่นมุกนี้ไง
โอเค
มันเต็มหน้าวอกูไปหมดแล้วมุกนี้
โอเคเพื่อนไปเราจะไม่เล่นกับมันอีก
เจอกัน
อย่าเล่นมุกนี้ไม่งั้นเจ็บตัว
โอเค
ด่าอะไรด่าได้แต่อย่าพูดว่าหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
คนบ้าแล้วว่าเกลียดหูกระจก
เฮ้ย
บ้า
ไม่ชอบ กูตัดสินใจแล้ว กูจะเก็บเงินจากการปลูกผักของกู เพื่อที่จะเอามาแต่งเขาให้ได้ <laughs> ต้องทำให้ได้รวยเว้ย เติบโตขึ้นมาลูกพ่อเอ้ยดีขึ้นมาเลยลูกพ่อ ขึ้นมาอีกมาอีกมามาต้องมา มามากกว่านี้มามาเลย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่เราจะเอาดอกไม้ดอกนี้ ไปให้คนที่เรารักโอ้ย คุณครับ
ว่าไงคุณจอน
ผมมีบางอย่างที่จะมอบให้กับคนที่ผมรัก ผมอยากจะมอบดอกไม้นี้ให้กับคนที่ผมรักมานานแล้ว นี่เลยครับผม โอ๊ย อะไรเนี่ยไม่ได้ให้แก คือว่า ผมอยากจะมอบดอกไม้นี้ให้กับคนที่ผมรักนั่นก็คือคุณให้คุณหมอคุณคิดเหมือนผมหรือเปล่าคุณหมอ
ผมก็คิดเหมือนคุณเลยคุณกระจร
ไม่ได้สปอนเซอร์สักอัน กินไปทำไมไม่ได้สปอนเซอร์ ฮะ อะไร ปัญหาอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงมองหน้ามีปัญหาอะไรวะ
ไม่ให้กูมองหน้ามึงไม่ใช่กูมองตูดมึงอะไอ้
เอาเดี๋ยวจะไฟเหรอ
มึงมาดิ
เฮ้ยเอาดิเอาวะเอาวะเอาเอาเลยเอาเลยไปมา
มาดิ ลุยมาดิ
มามามา
ยินดีต้อนรับค่ะ
สีแดงสู้
วันนี้สีน้ำเงินไม่ได้มาเล่นนะฮะสีน้ำเงิน สู้
ตาฉันแล้ว
แกจะสู้ยังได้ไงวะ ฮะในเพื่อนฉันสองคนน่ะคลาสเอสบวกใช่ไหม
ขาดเอ็ดบวกอะมันกระจอก ปลอมเปลือก
คนแรกเฮ้
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ยถอยดีๆถอยดีๆดูดีๆเอาหกเลย โอ้โหไปเลยปันนาปันนาไปเลยเออไปไปสร้างเมืองเลยเพื่อนสร้างเมืองเลย
ตาฉันนะ
โอ้โห
ไปนะได้หกนะฮะสร้างเมืองเลยดีกว่านะ
ตาอาตมาแล้ว ซื้อเมือง ซื้อเมืองเดียว ฮ่า
เฮ้ยตาฉันแล้วเว้ย ว้ายได้หกเว้ยข้าจะซื้อเมืองต่อแกขอซื้อเมืองต่อแล้วกันนะสาวน้อยไป สร้างแลนด์มาร์คนี่
ต่อให้แม่งหรอกไอ้เหี้ยอ้นกาก
เหรอมึงก็กากเหมือนกันแหละ
มึงไงตัวมึงอะตัวแจกตังค์ไอ้เหี้ย
อ๋อ
พันนา ตกนี่เลยจัด World Cup เลยพันนา เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
เย้เขาได้จัด World Cup
เฮ้ยสุดยอดเลยเพื่อนโอ้โห สุดยอดเลยจัดเพื่อนไหนเพื่อน
เมืองนี้เลยแล้วกัน
อ่าจัด World Cup เฮ้ย
ว้าวสุดยอด
จัด World Cup เว้ย จัด World Cup โอ้โห เป็นไงพ่อหนุ่มเป็นไง
สามเมือง
ลุย เดี๋ยวเบิ้ลเว้ย
ว้าวสุดยอด
สร้างเมือง ต้องเราสร้างเมืองแล้ว
สุดยอดเลยเพื่อนสุดยอดสุดยอดเลย
ก็ จะสร้างเมืองแล้วนะ สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้นั่นอะไรของมึงอ่ะ
ว้าว
เจ้าของไม่โอเคแล้วเนี่ยมึงบอกทำไมมึงบอกทำไมกูจะแพ้เนี่ย
หมดตูดแล้วโอ้โห
อืมโดนอีกแล้ว
จ่ายมาจ่ายมาแลนด์มาร์คหกมาเบิ้ล ไอ้ต้องเราจะชนะแล้ว
ว้าว สุดยอด
ไปไหนวะ
หายว่ะ
อู้ เราเน็ตหลุดนะ
โอ้ยมันก็เป็นแท็กซี่ต้องแต่งไปแล่นไปหาเราเตอร์เลย
เน็ตหลุดทำไงดีเดี๋ยวแป๊บนึงเลยเน็ตหลุดเลยเออกูจะแพ้แล้ว
ไปเร็ว ไปเร็วไป
<laughs> ได้เวลาไปลุยแล้วอ้น ไปเว้ย
แพ้เป็นพันครั้ง ไม่เท่าชนะเพียงครั้งเดียวหรอกเว้ย สู้เว้ย
ไม่นะอย่าเอามือฉันไป
สร้างแลนด์มาร์ก เป็นไง เป็นไงเนี่ยบอกแล้วดวงมันมากับดวง
อ่ะตกอีกแล้วเหรอวะโอ๊ยอืม
อีกมือเดียวก็แพ้แล้วเว้ยเฮ้ย จ่ายไปเลยพ่อหนุ่ม
เอา
เฮ้ย โอ้ยมีตังกินขนมแล้วลูกมีตังกินขนมแล้วอ้นเราจะชนะแล้วอ้น
ไม่ไม่
พันนาเด็ดมาแล้วเฮ้ยเล่นเลย เอา นี่เราแพ้เหรอ
ไม่แพ้แล้ว
นี่เราแพ้ เหรอเนี่ย
เรียนก็ไม่ได้ดั่งใจเลยกีฬาสีก็ไม่ได้เล่นกับเขาอ่ะ เล่น GTA ดีกว่า ชีวิตคนเราอ่ะทำไมมันรันทดแบบนี้วะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเก็บเงินในเกม GTA อ่ะจะระบายอารมณ์ให้เต็มที่เลย อยู่คนเดียวใช่ปะ เดี๋ยวจะเข้าไปลักรถเลยอ่ะขโมยรถเลย ลงมามึงลงมา มึงลงมาโอ้โหสู้สู้สู้เหรอสู้ต่อยมันต่อยมัน โอ้โหไอ้นี่ท่าทางจะสู้ไม่ได้เว้ยท่าทางสู้ไม่ได้ ว้าว ร้องจนเสียงแหบหมดแล้ว ใช้สูตรดีกว่าใช้สูตร เจอสูตรกูแน่ เจอสูตรกู ป้าบเขาให้ ลุยลุย นี่เลยนี่ต่อยต่อยปิวเลยเป็นไงพ่อหนุ่ม ว้าว ขโมยปืนเลยขโมยปืนแม่งเลยเนี่ยสองบอกสองบอกสามบอก มีใครจะให้กูต่อยอีกไหม ในเกมกูเก่งมากเลยเข้าใจไหม เออ ไอคนแก่เก็บขยะ ไม่ขนามือหรอก นี่เลยนี่เลยไอ้เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหพระสงฆ์เลย อะไรวะเนี่ย
กระจอกสิ้นดี
จบไปแล้วครับผมสำหรับล้อขั้นเทพนะครับ
ครับ ครับ
ไหนชอบตอนไหนบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์ อ่า dislike ก็ดีครับ
อ่าเดี๋ยว แล้ว
คอมเมนต์
อยากให้พี่เป้พี่โบ๊ทฝากถึงน้องๆที่เล่นเกมและดูเกมว่าอยากฝากอะไรเชิญเลยครับผม
อ่า ก็เล่นเกมครับ เล่นเกมเราควบคุมเกมอย่าให้เกมควบคุมเรา เล่นเกมอย่าให้เสียการเรียนก็พอแล้ว แล้วก็อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยครับ
อ่า ครับแบ่งเวลาให้ถูกก็
ครับ
ใช
พอแล้วจริงๆนะครับ
่
ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ
ครับ
Steve Family
ขอบคุณ
คร
นะครับ
ขอบคุณต้องแต้ง
ับ
ครับผมครับผมก็อย่าลืมไปกด
ครับขอบคุณครับ
subscribe ด้วยนะครับ
ฮะกดกด dislike อัดอัด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ถ้ากดติดตามอยู่แล้วก็กดอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับกดสองครั้งครับกดสองครั้งอ่ะ
กดสองครั้งครับผม
ให้มันหายไปเลยเดี๋ยวไม่ใช่
หายไปเลย
เฮ้ยเลิกเรื่องนี้ไปสแปมกันเลยไหม
ใช่
เรื่องนี้ไปสแปมอย่างเงี้ยไปเลย
เดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามช่องพวกเราสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โจจบอย่างนี้ป่ะ
จบอย่างนี้เลยครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมาก
ครับครับ
รอเล่นเกมเหรอไปรอดูรอดู
ครับเราเรียนเกม